ผู้สาวครับ สาวน้องบัว มาซื้อบ่ ให้สัมภาษณ์ในยักบาทผู้สาว เห็นคนรอแล้วไปยังสั่นละ มาพ่อเพิ่นคือเก่าเด้อนะครับผมวันนี้มาปีนึงแล้วบ่
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม อันเป็นยังไงตั้งแต่ผุนมามันม่านมันสมมันหยังหรอบ่
<laughs>
คนน่ะนะคนน่ะนะ
บ่ บ่จ้า สมบ่ติด
สมมุติ
แม่น
เป็นยังไงคือสมมุติ
อ้าว มันก็สมบ่ติดเนาะ มันบ่มีลูกดอกมันเป็นหมันคนน่ะนะ
ขึ้นเรื่อยอยู่บ่
<laughs>
สมมุตินี่มันขึ้นเรื่อยอยู่บ่
ก็จะแม่นถาม จ้าก็ขึ้นแน่อยู่หั่นล่ะ
หมอ
จ้า
ขึ้นพร้อมสมเด้อนะครับบอกง่ายๆมาตรฐาน ผมทายมันตั้งแต่ปีที่แล้วครับพร้อมสม
พุ่นละนายคน แม่นค่ะ
เออ พร้อมย่ำได้ละสมนี่
โอ๊ย หูก็พร้อมซุยามหั้นล่ะ อย่ามาหา
มาขายบ่มื้อนี้หรือจังใด
มาซื้อค่ะ มาซื้อ
ขายเบิดแล้ว
มาซื้อ จ้า
ข้อยว่ามันเจ้าเศร้าเฮ็ดไปหาเฮ็ดเสริมสวยเหรอ
บ่บ่บ่ บ่จ้ะ เฮ็ดคือเก่าหั้นล่ะ
มีหลายบ่อยู่บ้าน
เลี้ยงควายคือเก่า อยู่บ้านก็บ่หลายค่ะ สามสี่แม่
โอ้มันคืออยู่บ่อาชีพนี้
จ้ะ มันก็คืออยู่ค่ะพี่ มันก็ มันก็เป็นนำช่วงเนาะค่ะแล้วแต่
คือราคามันคือบ่ลอยกอยไก่แท้
ก็ เป็นนำโตคือเก่าค่ะ โตงามก็แพงคือเก่า โตเป็นควายเนื้อควายหยังก็ ก็ถูก คือเก่าค่ะ
การควายงามก็ยังราคาดีคือเก่าอยู่
แม่นจ้ะ แม่น
เลี้ยงอยู่บ่ควายงาม
เลี้ยงอยู่บ้านก็เลี้ยงแต่ควายงามล่ะค่ะ
โอ้งามส่ำใดส่ำเจ้าของอยู่บ่
<laughs> ก็งามอยู่ค่ะ ก็ร้อยสี่สิบขึ้นแหม ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบแปด ร้อยห้าสิบ
อยู่บ้านหยังเกาะ
อยู่บ้านนาสมใจค่ะ ตำบลเกากอย อำเภอนากลางนี่ค่ะ ทางลัดไปเรือนจำนี่ค่ะ
นัก วาย
<laughs>
<laughs> บ่ออกในบ่อนฝนตกดีๆเลยเฮ็ดดอกงูเฮ็ดดอกดากบ่มีในบ่
บ่ทันได้ออกอยู่ค่ะพี่ ออกแต่เห็ดเผาะเห็ดหยังตาม
ได้กินจักดอกจักหยังล่ะบ่ช่วงนี้
ธรรมชาติ จ้าก็ได้กินแหน่อยู่ ของแถลงโดนโดนกินเที่ยมันก็แซ่บเนาะค่ะ <laughs> เอาจั่งซั้นล่ะพี่
ฝากเลขโทรแน่บัดห่าพี่น้องอยากไปเล่นไปแวะคุยหา
ศูนย์เก้าห้าค่ะ ศูนย์สามสี่ สองสี่แปดสอง
หรือทัก Facebook อีหยังเกาะ
พี่ชาดากำนาค่ะ
ครับผม
หรือว่าเข้าไปในเพจกระเทยสวยควายงามหนองบัวลำภูก็ได้
มีเพจนำ
แม่นจ้า
อ้าวฝากติดตามเพิ่นนะครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
กระเทยสวยควายงามนะครับขอบคุณครับผม
แม่นค่ะ จ้า
เป็นน้ำเจ้ามาบอนฝนเลยบ่ค่อยตก
อุ๊ย มันตกแฮงว่าซั้น
สุขขี้มันเสมอมั่นเครือกลมครับ อยากให้ลูกเศร้ากินนม ก็ให้แต่พอมันกินบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือศรีบุญเรืองนะครับตลาดควายเวิ้งใหญ่จังหน่อย เต็มเลยนะครับหญ้าเขียวดี สนามบ่จืดบ่แฉะครับ เฒ่าแก่ใหญ่บ่ค่อยมีปานใดเด้อนะครับมีแต่บ้านๆซื้อขายกันนะครับ ผู้ซื้อเลี้ยงแน่ผู้ซื้อไปขายต่อแน่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมราคาว่าบ้านเพิ่นราคาควายเป็นจังไดแน่นะครับ มันถือคือทางอุบลบ่ ช่วงนี้ก็ เศร้าๆนะครับ ควายลงลงมาก็นอนเลยนะครับนี่ อ้าวนอนซาสายเลย เรากำลังจัดส่งอยู่
กำลังหวีผมให้มัน
ขายหลายวันได้
ขายเศร้า
ถือไม่เห็นแน่นี่ จักบาทเกาะ
เศร้าหาค่ะแม่ลูกค่ะ
ว่าถือแค่ เสาหาเท่านั้น
แม่นจ้า
เฮ็ดอีหยังตัดแต่งทรงผมนำบ่
ค่ะ
แม่ลูกลูกผู้นะครับแล้วเสียวเสาหาเท่านั้น ว่าถือแข้ง
ลูกไทบ้าน
ร้อยสามสิบน้อยๆครับแม่มันลูกผู้ คมเดียวนี่บ่
แม่นจ้ะ
อยู่บ้านใด
อยู่ อั่น นากลางค่ะ
มัตนากลางเด้อนะครับ ฝากเลขโทรจักน้อยนึงแน่ว่าถึกๆนั่น
ศูนย์แปดแปด หกห้าหนึ่ง สี่ศูนย์สามศูนย์ค่ะ
โทรหาเพิ่นเด้อครับโทรมาซื้อควายเด้อบ่มันโทรมาหัวงูกับเรา เราโสดอยู่บ่
ค่ะ
เราบ่โสดหรือโสดอยู่
โสดอยู่ค่ะ
โสดอีก จังว่าบานนี่
ซื้อเอาโลด
ฮะ เอาสีบุญเรื่องเด้อนะครับผู้ใดมักดูเขาดูเขา นักเรียนดูเขาครับดูเขาดูกระดาน
อืม
สูงไปร้อยสามสิบห้า ถึงอยู่ดอก เขาครับโอ้ยเงาอ่าง ลูกแม่ ร้อยยี่สิบนี่เปิดเท่าได
ห้าสิบเจ็ดครับ
โอ้ราคาบ่สูงบันไดนะครับเปิดห้าสิบเจ็ดแม่ลูกลูกแม่นี่ครับ นำไม่บ่ในท้อง
ครับผม
ประกันแล้ววะ
ครับ
เนี่ยมีแต่แนวคักๆแม่กับประกันทองเด้อ ลูกงามเด้อครับ
ครับ
ร้อยยี่สิบบ่ขาดแม่ร้อยสามสิบห้าบ่ขาดครับ
ครับแมนครับ
เขางาม
ครับ
ส่งดี มองงับบ่หยังเนาะบ่กัดบ่หยัง
อืมครับครับ
บ่มันเตา
แมนครับ
<laughs> อยู่บ้านเด้อครับ
ตา ตาซ้อนกับหางดอก
ยังก็
มีตาซ้อนกับหางดอก
ประกันทั้งดอก
ครับผม
ถ้าบ่ดอกเอามาคืน
ครับผม
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่ผู้เขียวครับ
เราเว้าตรงๆเด้อเราบ่ได้ย่อม
ครับ
หางดอกว่าซั่น
ครับ
กับยังเกาะนา
ตาตาซ้อนครับ
นาดอน
ตาซ้อนครับ ตามันซ้อน
เป็นยังไงเนาะตาสอนเอ้าส้ม โอ้
ครับผม
ตาฝ้าหน่อยๆ
ครับตาฟ้าหน่อย
ตรงนี้หงอยู่มันบ่นี่
ครับผมแมนครับนี่ครับ
เอาหมดดอกลูกอยู่ตากับหางดอก
ครับแมนครับ
<laughs>
<laughs>
แล้วเอาตรงๆนี่แหละไปแต่ว่าบอก
อืม
อ่างงามนะครับ
ครับ
เขางามใจลูกก็สุดยอดเลยงาม เลขโทรในจักบาทครับพ่อน่ะ
อะไรครับ
เลขเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้า สี่ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
โทรหาเพิ่นได้ครับอยู่ทางอำเภอได้เกาะ
ผู้เฉียวครับ
ผู้เขียวชัยภูมิได้ครับ
ครับผม
เอางามอยู่เด้อครับประกันหางดอกกับตาซอน
อืม
ถ้าตาบ่ซอนหางบ่ดอกเอามาคืน
ครับ
เอาเปิดให้เด้อครับ ฟังราคาควายผูทั้งวีกจักบาทหนึ่งนะครับสองโตนี่เด้อ ขายจังไหนใหญ่ขายเป็นคูคือเกือบหรือขาย
คู่เป็นคู่ เป็นคู่คู่ละหกสิบสองคู่ในหกสิบสอง
ขายคือเกือบหกสิบสองนะครับบักใจหนึ่ง
จ้ะ
ผู้นี่สูงเกือบร้อยสี่สิบครับตัวนั้นประมาณร้อยสามสิบกว่า เก๋าแก่ยักหน่อยเด้อ
จ้ะ
เดียวกับขายวะ
จ้ะ
เอาเขาได้หมอนี่นี่นี่ เขาไปเปยไงนี่
เขาไปเปใหญ่ๆก็คู่นี้ตัวใหญ่ได้ก็สามสิบสองตัวนั้นก็สามสิบเอ็ด
โอ้ว่าบ่แพงปานใดนะครับ
จ้า
เอาส้มจักหน่อยหนึง งามอยู่เด้อครับควายเรา เก่าแก่แล้วครับ ซื้อว่าราคาบ่สูงปานใด บักใหญ่หนึ่ง บ่มีเวียดนามเข้ามาแน่บ่
บ่จ้ะ
บ่ค่อยมีนะครับเฒ่าแก่ก็บ่มี
เท่าแจก็น้อยจ้ะ
น้อยเนาะ
จ้ะ
อยู่บ้านใดครับ
อยู่ชุมแพจ้ะ
ซุ่มแพขอนแก่น ฝากเลขโทรจักหน่อยหนึงครับ
ศูนย์หกสี่สี่เก้าแปด หกเก้าเก้าห้า
ส่งอยู่บ่ฮอดอุบลนี่ส่งอยู่บ่
บ่จ้ะ
ไกลแห้งเนาะ
จ้ะ
ลุบค่าน้ำมัน
จ้ะ <laughs>
<laughs> มาสองนี่บ่
จ้ะ
มาควายผู้สองตัวนะครับขอบคุณหลายๆครับ บรรยากาศตลาดศรีบุญเรืองนะครับแม่เรากำลังเก็บเฮาอยู่ เปิดให้แน่หัวหน้า
อันนี้ครับผม
เปิดให้แน่จักบาท
ไอ้สามหมื่นเก้าครับ
ขอนี้ไม่จักบาทเด้อ
ครับผม
ส่งผมจะขึ้นรอเถอะ
พิมพ์นิยมครับ
รอรอจักหน่อยเด้อครับในห้อย หมู่หัวส่งผมอีหยังหมู่นี่ส่งอีหยังก็เอิ้นนี่
จักครับ
โจโก้
<laughs> เขาเอิ้นแต่หัวจุก
หัวจุก เบิ่งควายแล้วเด้อครับหัวหาง โค่นหางท้าย ใบหยังนี่
อันนี้ครับ
ลูกบักเด
ลูกบักกลางทงครับ
ลูกกลางธงนะครับ ส่งงามจักหน่อย เอิกบักเผาวกำลังมา
ขาดน้ำเลี้ยงอยู่น้อยนึงครับ
ร้อยสามสิบ
ร้อย
เยงเยง
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
เยงเอาเยงเอา ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับเปิดเท่าไหร่
สามหมื่นเก้าครับ
จากได้สามสิบเก้าส่งงามๆจักหน่อยขาดตะนำเลี้ยงครับสูง หางงามส่งดี เอาเบิ่งครับอ่าง ตัวเดียวนี่บ่
ครับผม
มาตัวเดียวครับ
เอามาสองตัวขายตัวหนึ่งแล้วครับ
ขายไปตัวหนึ่งมาสั่น บ้านได้ก็
อยู่หนองบัวครับผม
หนองบัวครับ ขอเลขโทรน้ำด้วยครับหัวหน้า ขอเลขโทรนะจ้า
สี่
ศูนย์นี่ก็
ศูนย์แปดสี่ สองเก้าศูนย์สองแปดสามแปดค่ะ
มักหน่อยๆงามๆส่งดีๆจักหน่อยในโทรหาในห้อยหัวจุกนี่ครับนี่
วัฒนาฟาร์มครับผม
เขาพากันว่ากับว่าน้ำเผานี่แหละ แล้วขายไปตัวหนึ่งนะครับ คัดน้ำบอกควายซื้อมา
อยู่ฟาร์มหลายตัวอยู่ครับ
ยังมีหลายด้วยครับผมเอาอยากชมหลายกว่านี้โทรหาเพิ่น ขอบคุณครับ มันท้องมากบ่
มันเป็นแม่ลูกเลยครับแม่เนี่ย
แม่กับลูกนะครับ
ลูกลูกมันตัวผู้นั่นนั่นนั่น
นี่เด้อแม่เบิ่งแม่ก่อนสูงประมาณร้อยสามสิบลูกแรกบ่
ครับ
ใส่ลูกมัน
ลูกมันตัวผู้แลนอยู่
โอ้ยมันไปหาเล่มหญ้าอยู่พุ่นเสยตัวอยู่พุ่นขาวขาวนั่นบ่
ครับ
บักใหญ่หนึ่งนะลูกมันร้อยสิบได้ครับพุ่นพุ่นพุ่น
ครับ ครับ
พุ่น ย่างไประวานเฮือนเจ้าของพุ่น เอาคนนี้แม่กับลูก
สามหมื่นครับ
อยากได้สามหมื่นราคาบ่สูงปานใดพอได้อยู่เด้อ
ครับ
แม่นะครับ
ครับ
ลูกมันเดี๋ยวมันมาครับตัวนี้เดี๋ยวเอาเขาได้อ้าย
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดครับ
นั่นนั่นมาแล้วพุ่นนะโอ้โหลูกบักใหญ่หนึ่ง
อ่า ครับ
เบิ่งครับเอาแม่ลูกลูกแรกครับ ลูกภูนี่ มันจะขึ้นนี่ทำไมแม่มัน
จากที่สั้นขึ้นบ่ขึ้นบ่ครับ
ใกล้แล้ว
ครับ
แม่สาวหลายวันนี้ก็
สองหมื่นเจ็ดครับ
โอ้ราคา สูงเกือบร้อยสามสิบครับ บอนสมอ่ะ
ครับ สมแล้ว
สมแล้ว สมมาแล้วนะครับ
เป็น ครับเป็นควาย ควายฝูงควายทับพ่อบ้านๆนะครับควาย
ถ่าย เต็มแห้งด้วยครับ
ครับ
มีโคมหนึ่งกับสาวหนึ่งเนาะ
ครับ
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่ภูเขียวครับ
ภูเขียวชัยภูมิ
ครับ
จัดเลขโทรมาจักหน่อยหนึงครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดห้า หกแปดหกแปด
งามของอ้ายเราอยู่เด้อพอเลี้ยงอยู่ราคามันบ่ต่ำไอ้บ่สูงครับพอเลี้ยงอยู่ราคามันบ่สูง
ครับ
ไปขายตลาดได้เนี่ย
ขายอยู่ตลาดชุมแพกับกับตลาดนี่นะครับ
ชุมแพกับศรีบุญเรือง
ครับ
ครับผมเอาให้กำลังใจอ้ายนั่นเด้อสนใจโทรหาเบิ่นครับหรือนัดส่งกันตลาดก็คุยกันเอา
ครับ
เอาในห้อยรูปรอยยักหน่อยเด้อ รูปรอๆของใหญ่ๆ พอพันมาตรฐาน
ครับ
เบิ่งควายเรา บอกใหญ่แห้ง ซื้อหรือจะไหนหรือขาย
ขายครับเอามาขาย
ขายโคมหรือขายคูหรือขายอย่างไหนเอื้อยน้องหรืออย่างไหน
ขาย ควบกับขาย
แม่ลูก
ครับแม่ลูก
ลูกภูครับบักหนาเลย แม่ร้อยสามสิบกับหาครับลูก ยี่หกยี่สิบเจ็ดนี่แหละความสูงนั่นหนา จัดไม่บ่รอบ่แม่มันในท้อง
ครับคันเขาเจ้าทับแล้ว แต่ว่าหังบ่ได้
กำลังจะเอาขึ้นรถเท่าใดอยากได้ครับ
อยากได้เจ็ดสิบครับคู่นี่
คู่นี่เจ็ดสิบด้วยครับอ่างไงลูกไงแล้วเด้อครับ ลูกบักไงหนึ่ง
แม่ก็ทับแล้ว แต่ว่าพ่ท่านได้ตรวจท้อง
มักบ่ มักโทรหาคุยเอาเด้อครับ ลูกแม่ได้เนาะ
ลูกผูครับ
โอ้ลูกภูครับลูกภู อยู่บ้านใดครับ
อยู่โนนม่วงครับ
โน่นม่วง
โนนม่วงโนนไหม
ขอเลขโทรนำหน่อยเด้อครับ
ครับศูนย์แปดสอง แปดสี่ศูนย์สองหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
เอาโทรหาคุยเอาเด้อครับถ้ามัก
ครับ
ถ้าอยากแยกก็โทรหาเพิ่นเอา
ครับ
ในห้อยรอๆนี่เด้อนี่ เบิ่งควายแล้ว ขัดสีสวีวันอย่างงามเลยเขานี่รูปน้ำมันยังเอาน้ำมันยังรูปครับ
เอาออยครับออยออย
ใส่ออยเลย
ครับใส่ออยเลย
ปาดเถอะ จังไหนหมอนี่
สองโตครับมาคูครับเปิดไว้เจ็ดหมื่นครับ
ขายคือเกือบ
ขายคือเกิบนี่ครับ
ขายเป็นคูคือเกือบด้วยครับ
อ่า
สาวหน่อยงามคูนี่
สาวน้อยงามคือผู้ยางไปละครับ
เมื่อนนะ โอ้
โอ้เอา
สูงแล้วเล่าเกือบร้อยสามสิบเยงจักหน่อยครับฮอด อ่างงามทั้งคูเขางามทั้งคูครับ
ท่านในพ่อปียักโตครับ
นั่น เบื้องหน้ามึงตาสวดส่งจักหน่อยหนึ่ง หมอนี่อัตลักษณ์ชัดแห้งขวัญขาหน้าหลังครับ หรือสิมักส่งสีนี่ครับ งามคูงามคู อยากแยกโทรหาวันเดอร์อยู่บ้านได้ครับ
อยู่ซ้ำสูงขอนแก่นครับ
ขอนแก่น เชื่องขุนแห้ง จกบกัดเตามันยังงับเลยเอาเลขโทรในจังหน่อย
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สี่หนึ่งสาม หนึ่งห้าเจ็ดเก้า
โทรหาเพิ่นเด้อครับ ในห้อยรูปล่อๆนี่ ขอบคุณครับ
เด้เนี่ย
มาพอ เอฟ ซี ครับนี่
จ้าโอ้ยมาไกล
สาวสำหน่อย
สายเหลือหน่อย
แม่บอกมาตรฐาน เอวบางร่างเล็กเหมือนเด็กประถม แต่หุ่นกลมๆมัธยมหรือเปล่ามาแม่กับลูกนี่เด้อนี่นี่
จ้า
นี่ควายแล้ว ลูกแม่อีละ
ตัวผู้จ้า
ลูกผู้เด้อครับนอนอยู่นี่ มักบ่ เอาอีหยังขัดเขามัน
บ่ฮู้จักพ่อบ้านบ่ขัดจังไดบุนี่จ้า
มันผู้ใดผ้าเห็ดหรือจังใดเห็นเขาเห็ดบ่จังได
เห็นเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดนำเพิ่นจ้า
เวลาเฮาขัดเขาเหลื่อมๆนี่มันขายดีกว่าเก่าได้จังได
บ้านจังซั่นล่ะจ้า <laughs> มีแต่ผู้มาเบิ่งเขา
เลขเขาได้อันราคาอะไรอยากได้
สามสิบเก้าจ้า
อยากได้สามสิบเก้าลูกภูนี่เด้อครับ
ต่อเอาจ้า
เล็บงาม เบิง เขาครับอย่าดูเรา เอิกบักเผาก็งามครับ นั่น ทักทาย แม่นอยู่ว่าดอนๆนั่น
บ่จ้าของไผบุนี่
คมเดียว
จ้าเอามาโคมเดียวจ้า
มาคมเดียว
จ้า
เหลือคมเดียว
<laughs> ก็มีอยู่อยู่บ้านก็ได้
อยู่บ้านได้ครับ
อยู่ศรีบุญเรืองนี่แหละจ้า
ศรีบุญเรือง มาคมหนึ่งครับแต่ว่ามาขายสองคน ขอเลขโทรในอยจักหน่อย
ศูนย์เก้าห้าเจ็ดเก้าสองหนึ่งสองศูนย์ศูนย์
มาเรื่อย
มาสุนัขล่ะจ้า
พ่อได้จอก
จ้า <laughs> พอได้ซื้อเลข
มันหมานอยู่บ่มานี่ พ่อได้ขายอยู่บ่
<laughs> ใครแน่อยู่จ้า
ใครแน่
อ่า
เอาให้กำลังใจนะครับเพราะว่าบ่แพงมาแน่เด้อครับแม่ลูกลูกภูนี่
จ้า
น้อยๆ ถ้าบ่ได้ขายก็บ่ยากดอกเฮาก็มือเกี่ยวหญ้า
จ้าหญ้าหลายอยู่ช่วงนี้
ยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆ
บัดห้าอยากได้สายพัฒนางามๆไปเข้าคอกครับ มีแน่อยู่เด้อครับตลาดศรีบุญเรืองสำหรับควายงามควาย สายพัฒนาเบิงเบิงครับสวดส่ง ลูกบักหยังครับคุณนะ
ลูกบักไอ เอาลืมแล้วนั่น
ลืมแล้วว่าซั่นมีใบอยู่ดอกเอาถ่ายเต็มๆนี่
อืม
วัดละว่าสูงเท่าไหร่
ร้อยสามสิบนี่แหละครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ
สิบสอง
แสนสอง งามๆเลยครับ ใบหลอดมี
แม่สาวแม่สาวครับแม่สาวมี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 
มีปะ เอกสารมี เอกสารครบนะครับพอเราจำเบอร์บ่ได้อันจำใบมันบ่ได้เด้อว่าลูกบักใดแต่ว่างามครับนี่
สายเพชรอุดรนะ
จักเดือนละครับ
ไว้สองปีน้อยครับผม
พร้อมสิขึ้นแล้วที่สัน
ฟันบ่ทันลน
อ่างใหญ่งามดีครับ อยู่บ้านไหนครับ
อยู่ ชุมแพครับผม
ชุ่มแพ ขอเลขโทรจักหน่อยเด้อครับ
ศูนย์หกห้า
ว่ายาวๆเลยครับ
เตี๋ยวศูนย์หกห้าสามสามหก สองเจ็ดสี่สาม
บอกงามๆจักหน่อยเด้อครับเอกสารมี
ครับผม
ใบเกิดเหลือครับ ผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาต่อนะครับ อ่างงาม ฟันนั่งน้ำนมอยู่
ฟันยังไม่ร่วง
นั่งมาล่วงครับ ย่างมานี่หอมห่วยๆเอายังถ่าย
น้ำมันบกกอก
โอ้ยหอมทั้งโตเลยควายหอม <laughs> คอก บริการบริการเฮ็ดหยังได้พ่อใหญ่
แต่เขามันครับ
แต่งเขาให้สวยงาม
ครับแต่งเขาสวยงามครับ
เล็บดิ
เล็บเพชรบ่เปลี่ยนครับ
ไอ้แต่เขาอย่างเดียว
แต่เขาอย่างเดียวครับ
โอ้พ่อเราแต่งเขาอยู่นี่
ครับตัวละห้า
เขาคิดค่าบริการยังไงพ่อ
ตัวละห้าร้อยครับ
ค่าแต่งนี่
ค่าแต่งครับ
โอ้ อันเฮ็ดยากกว่าได้จังได
ห้าร้อย มันเฮ็ดยากเหรอครับชั่วเสียเขารูปเขาทรงมันได้ครับ
ให้มันได้ส่งงาม
ให้ได้ทรงงามเลยครับ
โอ้ มาตลาดนี่ประจำ
ครับมาประจำอันนี้กันเขาเจ้าเฮ็ดนี่เขาเจ้าเสียเอาตอนนี้มันเลยเป็นเขาปากแง่งมันเลยเป็นข้วยแก่ครับ
โอ้พ่อแต่งมาจักปีล่ะ
ว่าผมเพิ่นแต่งมาแต่งมาแต่ด่วนนะครับ
แต่งเขานี่
ครับ
โอ้
แต่งมาหลายปีแล้วครับ
แต่งมือแล้วครับเสื้อสีแล้ว
ด้วยมือครับด้วยมือครับอันซุ่ม
ได้ว่ามือนึงนี่จักสิบโตนี่ มือละจักห้าพันนี่
ก็ตั้ง ก็ตั้งเฮ็ดได้อยู่ครับ มันบ่ปานนั้นเนาะ
<laughs> เออมาตลาดสิได้ว่าพ่อในมือได้มือบ่
มือสามโตสี่โตนี่ละห้าละมือ
ไอ้พ่อได้อยู่ตัวนี้
ครับครับ
โอ้ยเป็นแต่มาเรียนวิชานำอยู่ตัวนี้
เนี่ย เราเรียน
เขาหินเจียไปยังไง
โอ้เห็นเจอผมบ่สู้แล้วครับ
บ่ได้เนาะ
มันมันเข่าดังมันสิหาคุ้ยดีคุ้ยหยังมันสิอันตรายต่อเจ้าของครับ
อืม ครับผมแต่งเธอสิเขาส่ง
มันตื่นเนี่ย ชั่วสิเข่าส่งครับบ่ได้บ่ได้
เอาจนเมีย
โอ้ยจนเมียเลย เสียงแอะแอะก็ตื่นแล้วบัดนี้บัดนี้ไงเขาดังคนนี่คิวเป็นทนายเด้นี่
โอ้
ครับครับ
บ่พิษดังเนี่ย
ครับครับผิดดังกับคิวคือเขาครับ
เอานี่เด้อครับพ่อเราเป็น
ตื่นครับ
อาชีพหนึ่ง
ถ้าคุ้ยดีคุ้ยเต้นมันสิตามหน้าผากเขาเด็ด อันตรายครับ
อีกหนึ่งอาชีพนะครับแต่งเขา ไม่ได้แต่งเรา แต่ว่ากลัวสิได้ครับว่ามันง่ายครับ
บ่ง่ายครับ
นี่ต้องปล่อยล่อให้มันนิ่งพร้อม
มันเป็นงานละเอียดเลยครับ
เป็นยังไงคือว่าตาบอดย้อนเฮ็ดบ่เป็น
มันมันแจ้งนี่แหละครับ มันแจ้งย่ำ
ข้าตะกลมเฮ็ด
ข้าตะก้มเห็นบ่ครับ มันเสด็จมันตื่นนะบัดนี้
ขายกกตาเลย
ตาบอดหลายแล้วครับเห็นมาหลายแล้ว
ว้าย อันตรายตัวนี้
อันตรายอันตรายเด้อครับบ่มีเห็นง่ายๆปานใดเด้
โอ้เอาครับพ่อ หลายมันไหนน้อยๆนี่
ตัวนี้ห้องไว้เศร้าหาครับ
สอง
สองหา
สาวหน่อย สูงประมาณร้อยเศร้าครับ กกขางไง ขางามอ่างดี
หนาตึ๊บ
โอ้
หน้าตาดีครับ
หน้าตา อย่างงามเลยเอิกบักเผามาแล้ว ผู้เด้หัวหน้า
ตัวผู้ก็เศร้าหาคือกันครับ
ซ้ำกันเลือกเอารถเจ้าผู้เลือกเอาแม่ สูงกว่าได้ครับผู้เกือบร้อยสามสิบเย่งจังน้อยหอดเลย อยู่บ้านไหนครับ
น้องซ้อครับ
อุดรธานีหนองบัวซ้อนะครับ มาสองนี่บ่
แม่นครับ
ขอเลขโทษน้ำเด้อ
ศูนย์แปดสองครับ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สองแปดครับห้อยตูนน้องซ้อ
หน่อยตะวันงามของเราอยู่ เนี่ย ย่างมานี่หอมห่วยๆเราอาบน้ำมันข้าวให้ละ
ยี่สิบห้าพอ เศร้าห้า
ย่างเข้าตลาดมาครับเจอควายงามๆจักหน่อยหนึ่ง คนขายกับงามๆควายกับงามๆสมมาแล้วบ่
แม่สาวท้องแรกจ้ะรับประกันท้อง
ใบอยู่บ่
ท้องกล้วยหนองบัวจ้ะสี่เดือนกว่าแล้ว
ท้องมาตรฐานครับกล้วยหนองบัวถ่ายหลายวันไหนสูง
ตอนนี้ร้อยสี่สิบสามบวกจ้ะ
โอ้บักใหญ่หนึ่ง ฮอดประกันแล้วบ่
ประกันพร้อมจ้ะ
ประกันท้องเด้อครับสูงร้อยสี่สิบสามบวกครับ ลูกกล้วยหนองบัวในท้องครับ แม่มันนี่สายใด
สายเพิ่นบอกว่าสายเจ้าสั้นจ้ะ
โอ้เปิดเท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นจ้ะ
ไทยกำลังสาสายพัฒนาอยู่เด้อ ตอนนี้อยู่ในตลาดเพิ่นก็เอามาแบ่งแล้วนะครับราคา บ่สูงขึ้นมาก่อนดอกพอได้อยู่ครับ ควายตะกี้จำนี่ หลักสามหลักสี่พุ่นนะครับ
คุยกันได้จ้ะ
งามอยู่ครับ ประกันทอง ส่งดีเอาเบื้องหน้าเบื้องตาเอิกบักเผาใหญ่อ่างใหญ่สูง ตัวเดียว อีกตัวหนึ่งหลายวันไหนนั่น
ตัวนั้นสี่หมื่นจ้ะ เป็นแม่สาวน้อย
สูงคือกันนะครับร้อยสามสิบบวก ยังเหมาะสม
ย่างจ้ะ ปั้นน้ำนม ยัดแล้ว
เราเล่นควายงามแน่จักหน่อยอยู่ครับ
จ้ะจ้ะยัดลูกยัดยัด
หางอยากสั่นจักหน่อย แต่ว่าหางใหญ่งามดี
ขนหางขาดนะ
หางขาดพัวมัน
ขนขนขาดจ้ะ
ขนขาดซื่อๆนะครับ
จ้ะ
สองโตเด้อครับ สวยๆบ้านไหนก็ครับ
อยู่อุดรจ้ะอำเภอประจักษ์
หนองประจักษ์เมืองอุดรเด้อนะครับอยากได้บอกงามๆร้อยสี่สิบสามบวก ประกันทองกล้วยหนองบัว โทรหาพูดคุยเอานะครับอยากให้ส่งหรือว่าอยากไปเบิ่งตัวจริงเลขโทรจักหน่อย
ศูนย์หกห้า เก้าแปดห้าเจ็ดแปดสามหก
ครับผมเลี้ยงสายนี่บ่
แมนจ้ะ
โอ้ มันดาวลงหลายเติบนะตะกี้แพงเด้
จ้าตะกี้สามแสนกว่า
ครับผม
ตอนนี้ก็ห้องแค่แสนเจ็ด
คันร้อยสี่สิบขึ้นตะกี้ว่ามันสามขึ้นเนาะ
แมน แมนจ้ะ
เดี๋ยวนี้ก็พ่อได้แบ่งปันอยู่เด้อนะครับช่วงมันถือกไผเห็นโอกาสก็ซื้อเด้อครับ
พ่อพ่อซื้อไปไว้จ้ะ เพราะว่าท้องแรกพร้อมเป็นสาวอยู่ยังสิสูงไปอีกหลายจ้ะ
นั่น บักไงนึง บักไงบักสูงครับ ไก่ก็มีนะครับตลาดศรีบุญเรือง ประกันค่าทุกขาถอน บรรยากาศตลาดควายครับประมาณนี้แหละขอบคุณที่มารับชมครับ เรื่อยๆอยู่ดีมีแห้งเด้อตลาดศรีบุญเรืองทุกวันอังคารยามมื้อเช้ามาโลดครับมีงัวมีควายให้เลือกหลายเติบครับ ผู้สาวก็มีให้ชมให้เบิ่งอยู่ดอก สนามสะอาดสะอ้านครับแห้งดี ในหอยอัธยาศัยดีครับต่อรองก็ง่าย เว้าถือคอขอกันกินก็ง่ายครับ เอานี่บรรยากาศครับ มาละสายแทงอ่ามาละ